ไหนใครหาคอนโดย่านฝั่งธนบ้าง และที่นี่ห้องใหญ่ต้อง สามสิบห้า ตารางเมตรใกล้
แถมยัง
MRT บางยี่ขันด้วยนะทุกคน คือไปรัชดาหรือสาทรสะดวกมากเซ็นทรัลปิ่นเกล้าสุดๆ
ใกล้ สำคัญ
แกดูวิวดิว่ายน้ำฟิตเนสก็คือเวอร์
สระ ครบ
จะข้ามสะพานพระรามแปดปิ่นเกล้า
พระ ซังฮี
พระรามเจ็ดก็คือใกล้มากๆเลยนะทุกคน แล้วดูห้องดิแค่ลากกระเป๋าก็เข้าอยู่ได้จริง
แก
ๆนะเฟอร์นิเจอร์ทั้งห้องนี่คือให้ใหม่หมดเลยทั้งห้องจริง
ดู
ๆ ห้องนี้นะบอกเลยโซนห้องนั่งเล่นคือกว้างมาก
จ้ะ
แถมยังมีโซนครัวด้วยนะทุกคน และห้องนอนเป็นห้องนอนแยกเลยนะ แล้วมาดูโซนครัวกันแล้วก็มีโต๊ะ มีเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้เลยนะคนดูดิห้องขนาด
คือทุก
สามสิบห้า ตารางเมตร แต่มันกว้างมากจริงๆเลยนะ และดูระเบียงดิเปิดประตูออกมาจะเป็นวิวโล่งแบบนี้เลยนะ
และนี่ทุก
ทุกคนเปิดประตูดูห้องนอนกัน ห้องนอนเนี่ยกว้างมากๆเลยนะทุกคนพร้อม built-in ตู้เสื้อผ้าแบบนี้เลย และที่ปลายเตียงก็คือมีวิวแบบนี้ให้ด้วยดูดิโอ้โหธรรมชาติเข้าห้องนอนเลยนะ
แสง
และดูโซนห้องน้ำแบ่งกั้นโซนเปียกโซนแห้งพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นครบแล้วจ้ะทุกคนลากกระเป๋าก็เข้าอยู่ได้เลยจริงๆนะ
ไง
ที่นี่คือโครงการ The Trust Residence ปิ่นเกล้านี่เองใต้คอนโดนี่มีทั้งเครื่องซักผ้าท็อปแบบนี้เลยห่วงเรื่องของกินแกดูดิมี
แกดู คือ
food truck ให้ใต้คอนโดแบบนี้เลยนะใจอย่ารอช้ารีบนัดดูห้องที่ไฟคอนโดด่วนเลยนะ
สน
เดี๋ยวหมดนะจ๊ะ